ถ่ายทำที่เขื่อนไฟฟ้า ได้แล้วแหละ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่องจาม Channel นะคะ วันนี้เรามาถ่ายทำที่เขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำแม่ใจนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะคะ
ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะเริ่มจากการออกเดินทางนะคะที่บ้าน แต่ก็จะถ่ายทำไม่เยอะนะคะ ระหว่างทางไปโป่งน้ำร้อนนะคะ อันนี้จะเป็นอีกเส้นหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะมีสวนส้มแล้วก็สวนลิ้นจี่นะคะ ตรงด้านซ้ายมืออันนี้เมื่อก่อนเขาจะมาขุดบ่อแร่นะคะ น้ำมันจะสีเขียวๆ เราจะไม่ได้แวะถ่ายนะคะ ระหว่างทางเนาะ ค่ะ เราก็เดินทางไปตามทางอีกเส้นหนึ่งนะคะ จนจะถึงในโป่งน้ำร้อนนะคะ ตังในก็เป็นอีกเส้นหนึ่งนะคะ จากตี้ข้างๆ โฮงเฮียนต้นผึ้งนะคะเนาะ จนมาถึงตี้ในเส้นโป่งน้ำฮ้อนนะคะ นะคะ ตังข้างเมื่อไกลมันจะเป็นบ่อแร่ บ่อ เปิ้นขุดไว้ น้ำมันจะเป็นสีเขียวนะคะเนาะ ก็บ่ได้ถ่ายไว้นะคะ นะคะ เฮาก็ขับรถมาเรื่อยๆ เลยค่ะ ค่ะ ขับเข้ามาเรื่อยๆ แล้วเราจะเจอป้อมนะคะ ตรงนี้เจ้าหน้าที่จะย้ายเข้าไปอยู่ข้างในแล้วนะคะ เมื่อก่อนเขาจะอยู่ข้างนอกนี้นะคะ เราจะขับเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะเจอกับตรงนี้นะคะ จะเป็นป้อม มีเจ้าหน้าที่เขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะขับรถเข้าไปที่ด้านในนะคะ ค่ะ เฮาเตขับรถเข้ากว่าตี้ตังในเนี่ยค่ะเนาะ เฮาเตกว่าตี้โป่งน้ำเย็นก่อนเนี่ยค่ะเนาะ เราจะเข้าไปที่ด้านในโป่งน้ำเย็นนะคะ ก็จะมีน้ำใสเย็นดีนะคะ ที่ด้านในนะคะ วันนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ เขาเดินทางมาพักผ่อนเยอะมากนะคะ ก็เตมีนักท่องเที่ยวเนี่ยค่ะเนาะ มีเปิ้นมาแหล่นำหนาเนี่ยค่ะ เมื่อในเพราะว่ามันเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยค่ะเนาะ อ๋อค่ะ เฮาก็จะขับรถเข้ากว่าเรื่อยๆ นะคะ ตรงไหนเฮายังบ่แวะเตอเนี่ย อ๋อ ตรงนี้เรายังจะไม่แวะนะคะ เราจะเดินทางเข้าไปที่ด้านในก่อนนะคะ นี่เราขับขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เราก็จะเจอกับ จะมีเขามากางเต็นท์นอนพักด้วยนะคะ ตรงนี้เขาสามารถเข้ามากางเต็นท์นอนได้นะคะ นะคะ เฮาเข้ามาตังในเปิ้นก็จะมี จะหันเปิ้นมากางเต็นท์นอนนะคะ นี่ แล้วเราก็จะขับรถขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ เราก็จะเจอกับลานจอดรถนะคะ แล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะคะ ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เราจะขึ้นไปดูที่เขื่อนนะคะ เขื่อนพลังน้ำแม่ใจนะคะ ตรงนี้จามยังไม่เคยขึ้นมานะคะ อยู่เมืองฝางมา 30 ปี พูดเลยว่าตรงนี้ไม่เคยขึ้นมาเลยนะคะ ก็จะมาถึงแค่ข้างล่างที่เป็นอาคารสีม่วงๆเมื่อกี้อะค่ะ จะมาถึงแค่ตรงนั้นนะคะ ตรงนี้ยังไม่เคยขึ้นมานะคะ เราเข้ามาก็จะเป็นเหมือนป่านะคะ จะมีต้นไม้ใหญ่มากนะคะ แล้วก็เราขึ้นตามลำน้ำใจนะคะ ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ค่ะ ข้าอยู่เมืองฝางมา 30 ปีเนี่ยค่ะ ဢမ်ႇၵူၺ်းၶိုၼ်ႈမႃးႁေပွၵ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈဢမ်ႇၵူၺ်းယၢမ်ႈႁၼ်ၼႆၶႃႈ လၢတ်ႈသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈၶႃႈၼႃႇ ဝႃႈဢမ်ႇၵူၺ်းႁၼ်ၶိူၼ်ႇၽလင်းၼမ်ႉမႄႈၸႂ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တႄႇထႃႈၶိူၼ်ႇၽလင်းၼမ်ႉ ၼမ်ႉမၢဝ်းၼႆတႄႉ တီႈၶိူၼ်ႇဝၢၼ်ႈလၢၼ်ႉတႄႉ ၶႃႈယၢမ်ႈၶိုၼ်ႈၵႂႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တႄႇတီႈၼႆႈၼႆႉ ဢမ်ႇၵူၺ်းၶိုၼ်ႈမႃးၼႆၶႃႈ။ ဢမ်ႇၵူၺ်းႁူႉဝႃႈပိူၼ်ႈၶိုၼ်ႈမႃးလႆႈ လႄႈၵေႃႈသႃမၢတ်ႈမႃးတူၺ်းၶိူၼ်ႇလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လႄႈၵေႃႈတၢမ်ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်ပႃႇၶႃႈၼႃႇ လႄႈၵေႃႈထမ်ႇမၸၢတ်ႈ แบบอากาศดีมากนะคะ อากาศดีมากนะคะ อยู่เมืองฝางมาไม่เคยขึ้นมาเลยนะคะ แต่ถ้าเขื่อนพลังน้ำแม่มาวที่เขื่อนบ้านลานนี่เคยขึ้นไปบ่อยๆอยู่นะคะ แต่ตรงนี้พูดเลยไม่เคยขึ้นมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าขึ้นมาแล้ว โอ้โห ตกใจมากนะคะ ก็คือแบบท่อเนี่ยค่ะ มันใหญ่มากเลยนะคะ ไม่เคยเห็นเลยนะคะ อันเนี้ย ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ တေႃႇသီၶဵဝ်ၶဵဝ်ၼႆႉၶႃႈ ဢမ်ႇယၢမ်ႈႁၼ်တႄႉၶႃႈၼႃႇ လၢတ်ႈဝႃႈငိူဝ်ႈၵေႃႈလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၵူၺ်းႁၼ်လႄႈၶႃႈ ဝႃႈမၼ်းယႂ်ႇမွၼ်းၼႃႇၼႆၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပိူၼ်ႈဢဝ်ၼမ်ႉ ၼမ်ႉၼႃႈၸႃႉၶိုၼ်ႈမႃး လႄႈၵေႃႈပိူၼ်ႈၼႃႈၸႃႉၵဵပ်းၼမ်ႉဝႆႉ လႄႈၵေႃႈ မႃးႁူႉၶႃႈၼႃႇ ပိူၼ်ႈၵႂႃႇႁဵတ်းဢၼ်တီႈၽလင်းၾႆးၾႃႉႁႃႉ ႁဵတ်းဢီႈသင်ၼႆႉၶႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈ ယႂ်ႇၼႃႇၶႃႈၼႃႇ။ แล้วเราก็มาถึง เราจะจอดรถไว้ แล้วก็เดินขึ้นไปที่ด้านบนนะคะ ၼႆၶႃႈ ႁဝ်းတိူၼ်းၶိုၼ်ႈၵႂႃႇတီႈတၢင်းၼိူဝ်ၼႆၶႃႈ တၢင်းတဵၵ်းတဵၵ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ တိူၼ်းၶိုၼ်ႈၵႂႃႇတူၺ်းၼႆၶႃႈ။ ก็จะเป็นเหมือนเขื่อนเป็นฝายนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เด็กๆก็ลงไปเล่นดูในน้ำนะคะ ว่าน้ำเย็นไหมแบบนี้นะคะ ก็คือตรงนี้ก็คือน้ำเย็นมากนะคะ เนี่ยค่ะ เขาสร้างตอน
มาจากตั้งแต่ปีที่ตั้งใน
น่าจะปี 2528 เนี่ยค่ะ ยังไม่เกิดเลย ပိူၼ်ႈသၢင်ႈမႃးတႄႇမိူဝ်ႈပီ 2528 เนี่ยค่ะ ႁဝ်းယင်းပႆႇၵိူတ်ႇတိူဝ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ค่ะ เราจะดูประมาณเท่านี้แล้วก็เก็บรูปสวยๆนะคะ แล้วเราก็จะออกไปที่ด้านข้างนอกแล้วนะคะ ဢေႃႈၶႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈတူၺ်းယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈတေဢွၵ်ႇၵႂႃႇတၢင်းၼွၵ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆၶႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈ ขับรถออกมาตังนอกในก็จะเป็นตัวอาคารเนี่ยค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเดินไปนิดนึงนะคะ ไปดูที่สะพาน แล้วก็จะมีแม่น้ำไหลที่มาจากด้านบนเมื่อกี้อะค่ะ เนี่ยค่ะ ที่สะพานตรงนี้จะมีแม่น้ำที่จากเขื่อนตรงนั้นนะคะ เขาจะไหลลงมาตรงนี้ แล้วก็ไหลไปทางด้านในตัวเมืองนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นสะพานแขวนห้วยน้ำใจนะคะ ก็สามารถมาเล่นน้ำ มานั่งเล่น แล้วก็มากินอาหารที่นี่ได้นะคะ นี่ วันนี้ก็เสาร์อาทิตย์มีนักท่องเที่ยวพาครอบครัวนะคะ พาเด็กๆ มาเล่นน้ำกันเยอะมากนะคะวันนี้ เพราะว่าน้ำตรงนี้มันเย็นแล้วก็ใสนะคะ ใสมาก ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ก็คืออากาศดีแล้วก็น่าเที่ยวมากใช่ไหมคะ ในคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็จะมี EP ต่อไปนะคะ ในคลิปถัดไปนะคะ ก็คือเราจะออกไปถ่ายที่ข้างนอกนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ใหม่ซุงค่ะ